ที่ channel มันจะมีเสียงดังนะคะ ถ้าเราเข้าห้องนะคะแบบหนึ่งเนาะ
ร้องไห้ต่อหน้า บอกเลยว่าแทบหมดแรงขอกำลังใจให้คมเอาตัวรอดจากสถานการณ์ด้วยนะคะ
ได้เสียงไหม แล้วนะคะก็ ไม่รู้
พอถึงวันที่
เล่นด่านไหนดี
มันถึงที่
จะเล่นตั้งแต่ด่านนู้นนู่นเลย เสียงก่อน
ก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นฉากนี้และมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมากๆที่จะสร้างฉากนี้ให้เป็น ที่คนดูยังไม่เคยได้เห็น
ส่วนภูผาพลาดท่าเสียทีโดนจับได้คนไม่ดีสุดท้าย มิชลินเป็นทีมขวัญใจตัวจริงของเพื่อนคุณมาร่วมงานกันอย่าง
แมง
และยิ่งโดนแซวยูโรยศวรรธน์และเนยประภาดาร่วมกันแซวยิ่งไปไม่เป็นเลยค่ะ ตัวจริงมาต่อให้ผู้หญิงในกองจะสวยแค่ไหนวันนี้ก็ต้องแพ้
ได้
คุณผู้ชมคะแฟน
ก็จะให้ดูนี้นะ เราจะทำแบบนี้ให้ดูนะอัปเดตไหมแบบ
คืนนี้ความมันรออยู่ห้ามพลาดคนเหนือคนนะคะ
มันยากมากเลยนะ มันไม่ได้ทำอะไรกับปูนเนาะ ทำจากตัวคุณครู
จากสสสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไป รู้สึกจังเลย ลาลาลา ที่รักคะให้ที่รักข้างหน้าเป็นไงบ้างคะ กูก็ผมรักคุณไง ก็ฉันบอกว่า ข้างหน้าเป็นไง ฉันร้อน ร้อนไปทำเล็บทำผมดีกว่านะจ๊ะ ลำเล็บด้วย ออกไปเลยนะคะ ตอนนี้ ไปนะคะ ขึ้นไปข้างบนไม่ต้องไปทำอะไรเนาะ ไปตรงนี้เลย
สูบนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับยูโรยศวรรษและเนยประภาดา ในละครชุดคนเหนือคน
นี่นะคะขึ้นมา เอานะคะก็
ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้
เครื่องดนตรีเนาะ
การรับชมผู้ชมที่มีอายุ
เครื่องดนตรีจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ไม่ใช่ ห้องอะไรนะห้องศิลปะจะอยู่ตรง ห้องนี้นะคะเห็นไหม มาเอาถ้วยอยู่ห้องศิลปะเนาะ ก็หายได้แล้วกันละ เอาเสร็จแล้วก็รีบออกไปเลยจ้ะ ก็มาห้องตรงนี้คือห้องดนตรี ก็สามารถเปิดเสียงได้นะ เป็นคุณครูตรงไหนวะ มันเปิดได้นะทุกคน นะ กูมาแล้วกูมาแล้ว นะคะก็รีบไปตรงนี้ จากหลังบ้านเลยเนาะ เดี๋ยวดูนะว่า ครูผู้ชายอยู่ไหน ครูผู้ชายจะมา กินข้าวเนาะ ไปแล้วใช่ไหมเราก็รีบไปเลยเนาะ มาตรงรูปปั้นนะ แล้วเรานะคะก็ ตรงเครื่อง แล้วก็ ลองปิดเครื่องเนาะ แล้วก็อันนี้วางไว้เสร็จแล้วนะคะ ออกมาแล้วเนาะ ก็หยิบ แล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวครูผู้ชายมา ทำเสร็จ ก็อยู่ตรงนี้นะ รีบไปนะคุณครู คุณตาจะมา คุณครูนะคะ เนาะก็จะไปตรงนี้ ไปห้องครัวผีนี้ คุณน่าจะมาหน้าบ้าน มาหน้าบ้านจริงด้วย น้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่ไหมใช่ ก็เอาหน้านี้แล้ว ห้องนี้นะ นี่เห็นไหม แล้วไง ก็สลับเสร็จแล้ว นี่ก็มาห้องนี้ ใหญ่แมงมุมนะคะ มาตรงนี้ แล้วก็มาอีกห้องนี้นี่ ไหมทุกคนก็ได้แล้ว นี่นะคะนี่เราจะเอาอะไรให้เรา จะหยิบบันไดนะคะ หยิบบันไดมานะคะเราก็ถอยมาแล้วก็ปล่อย เรานะคะก็จะพานี่มันจะมีเราไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมร้าน กล่องสมบัติทัวร์ ก็มาได้เลยเห็นไหม เดี๋ยวได้เดี๋ยว สามารถอ้อมไปทาง หลังบ้านได้เลยเห็นไหม โอ้โหใช่ อย่างนี้แหละ เอ๊ะทำไมฉันขยับปากไม่ได้เนี่ยขยับแขนขยับขาก็ไม่ค่อยได้ เธอคุณช่วยฉันหน่อยเอ๊ะเดินก็ไม่ค่อยได้หนักหน้า ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้ล่ะโอ้ยช่วยดูที่รักอะไรคุณ เฮ้ยไม่มีทางไหนแล้วแหละต้องทำวันนี้อดทนด้วยนะโอ้ย โอ้ย เย้ โอเคก็สำเร็จแล้วเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mitty Family Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย แหม